เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2554 ที่โรงแรมเดอะแกรนด์โฟร์วิงศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้จัดงานปัจฉิมนิเทศ ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติต่างประเทศ รุ่นที่ 6 และรุ่นที่ 7 เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้นำความรู้และแนวทางปฏิบัติตัวไปใช้ในการดำเนินชีวิต และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข อีกทั้งเป็นการเชื่อมความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษา คณาจารย์ โดยมีรองศาสตราจารย์รำไพสิริมานกุล รักษาราชการแทน รองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานในการปัจฉิมนิเทศ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและอาจารย์ผู้สอนที่เข้าร่วมงานอย่างอบอุ่น โอกาสนี้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติต่างประเทศ ต่างบอกว่ารู้สึกดีใจที่รามคำแหงให้โอกาสกับคนไทยในต่างประเทศได้พัฒนาความรู้
ถือว่าเป็นโครงการที่ให้โอกาสกับ ผู้ที่พำนักอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็พนักงานสายการบินค่ะ ให้มีโอกาสได้ศึกษา เพราะว่าคอร์สปกติแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศไงคะก็นี้ก็เป็นการให้โอกาสทางการศึกษา ซึ่งตัวดิฉันเองก็ได้รับผลดีนั้นด้วยค่ะ รู้สึกยินดีมากค่ะที่จบ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่จบมาพร้อมกันวันนี้ค่ะ
เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่ทำงานสายการบิน หรือว่าใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เรียนสำเร็จแล้ว ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้สำเร็จการศึกษาแล้วค่ะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ น้องๆที่ช่วยดูแลช่วยส่งข้อมูลให้ในระหว่างที่ไปบินต่างประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจครับวันนี้ดีใจผม เอง เข้าเรียนได้ประมาณปีแรกนี่ก็ค่อนข้างท้อมากครับ แต่ก็พยายามสู้แล้วก็ขอบคุณม.รามคำแหง ที่ให้โอกาส จนวันนี้บอกว่าดีใจสุดๆแค่ซ้อมนี่ก็แทบน้ำตาไหลแล้วครับ